วันนี้เราจะพามาที่นพรัตน์ ยี่สิบ ครับ คือโกดังขายส่งที่อยุธยานะครับ จริงๆ อันนี้คือสาขาแรกของเราเลยครับ นี่ที่จอดรถครับ กว้างขวางสะดวกสบายมาก เข้ามาเราก็จะเจอโซนสินค้าขายดีครับเป็นกระดาษทิชชู่ครับเยอะมาก นี่เพิ่งมาใหม่เลยครับถังขยะลายลิขสิทธิ์แท้ และนี่ภาพโดยรวมในโกดังของเราครับ มีพื้นที่ประมาณ พัน ตารางเมตรครับ โซนเครื่องเขียนแบรนด์ เอ็ม แอนด์ จี ครับ สินค้าที่เราขายมีมาตรฐานมอกทุกชิ้น โซนสุขภัณฑ์เราก็มี โซนนี้ขอแนะนำเลยจานชามเซรามิกมีเยอะมาก มีหลายแบบหลายสไตล์เลยทั้งพลาสติก ทั้งแก้ว นี่ครับขวดน่ารักมาก นี่แก้วเก็บความเย็น นี่ครับกล่องข้าวลิขสิทธิ์แท้จากซาริโอ ด้านนี้เป็นเทปกาวครับ กล่องซองบรรจุภัณฑ์ก็มีทุกไซส์ทุกขนาด ต่อกันด้วยสินค้าโซนพลาสติก ยิ่งใหญ่อลังการมาก ของเยอะจริงๆ จะเป็นตะกร้าถังน้ำเก้าอี้เราก็มีหมด มาที่นี่ไม่ต้องกลัวของหมด สต็อกเราแน่นมาก ที่เห็นอยู่นี่คือแค่ส่วนเดียวนะ พอดีเป็นช่วงใกล้เทศกาลตรุษจีนพอดี สินค้าตรุษจีนเราก็มีนะ ที่นี่อย่าเรียกโกดังเลย เรียกคลังสินค้าจะดีกว่า ก่อนนำสินค้าขึ้นชั้น เรามีการเช็ดทำความสะอาดอย่างดี มาเลือกซื้อของที่นี่คุ้มสะใจแน่นอน ใครที่อยู่อยุธยาหรือจังหวัดใกล้เคียงเรียนเชิญนะครับนพรัตน์ ยี่สิบ สำหรับลูกค้าถ้าอยากเปิดร้านค้าและมีแพ็กเกจให้เลือกตามงบประมาณด้วยครับ หรือใครที่สนใจลองเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook นพรัตน์ ยี่สิบ หรือโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ตามนี้ครับ